Suzuki Celerio ทุกที่คือทางของเรา คอมแพคคาร์สุดคุ้มค่า ขับคล่องตัว ประหยัดน้ำมัน ผ่อนสบาย เริ่มต้นเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจสอบถามข้อมูลได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ อัปเดตใหม่ นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี Team of the Year สองพันยี่สิบสอง มันพร้อมกันได้แล้วกับ FIFA Online สี่ โหลดไปจัดเต็มกันได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ INS มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา ใส่สบายดูดี มี เจ็ด สีจัดเต็มให้เลือกสรร ตัวละเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ซื้อครบ ห้า ตัวส่งฟรี แต่สำหรับใครที่ชอบลุ้น จัดกันได้กับกล่อง Mystery Box สุ่ม ห้า สีในกล่องหรรษา ห้า ตัวเพียง หกร้อยสี่สิบเก้า บาท พร้อมแถมอีกหนึ่งตัวเป็น หก ตัวจัดเต็มกันไปเลย ใครสนใจไปได้ที่เพจ INS Apparel ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขอแสดงความยินดีกับฟาคุนโด เปเลตรีและเอดินสัน คาวานี่นะครับที่พาอุรุกวัยเก็บชนะนัดสำคัญเหนือปารากวัย หนึ่งศูนย์ ในเกมคัดบอลโลกโซนอเมริกาใต้เมื่อช่วงเช้าจบเมื่อกี้เลยครับโดยเจ้าหนูฟาคุนโดครับลงสนามเป็นตัวจริงในตำแหน่งปีกขวานะครับแล้วก็ได้ลงเล่นถึง เจ็ดสิบ นาทีด้วยกันครับขณะที่นายพรานเอดินสัน คาวานี่ครับได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวสำรองในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายนะครับแล้วก็ขยันช่วยไล่บอลจนพาอุรุกวัยรักษา สาม คะแนนได้สำเร็จนะครับหลังจากทีมฉายาจอมโหดครับได้ประตูชัยจากหลุยส์ซัวเรสสถานการณ์ของอุรุกวัยในตอนนี้ของฟาคุนโดแล้วก็คาวานี่พวกเขามีเพิ่มเป็น สิบเก้า คะแนนจาก สิบห้า นัดนะครับยังต้องลุ้นหนักครับการจบที่ สี่ บนตารางคะแนนรอบคัดเลือกโซนลาติน ซึ่งอันดับ หนึ่งถึงสี่ เนี่ยก็จะได้ไปเล่นบอลโลกโดยอัตโนมัตินะครับซึ่งอย่างที่ทราบกันแล้วนะครับบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนลาตินเนี่ยจะแข่งขันแบบพบกันหมดครับซึ่งก็ต้องลุ้นให้อุรุกวัยเนี่ยอย่างน้อยจบ หนึ่งในสี่ หรือว่าถ้าจบที่ ห้า ก็ต้องไปเพลย์ออฟกับทีมในทวีปอื่นครับอยากให้ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมของท่านนายพรานและก็ฟาคูของเราสองนักเตะปีศาจแดงที่สู้เต็มที่สุดหัวใจในการรับใช้ชาติครับอีก สาม วันเท่านั้นนะครับยูไนเต็ดจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตำแหน่งผู้บริหารครับเมื่อริชาร์ดอาร์โนจะดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือว่า ซี อี โอ แทนที่เอ็ด วูดเวิร์ดอย่างเป็นทางการครับเอาจริงๆนะครับงานที่อาร์โนต้องรับไม้ต่อจากลอร์ดเอ็ดเนี่ยมีภาระความกดดันที่ใหญ่ทีเดียวนะครับเรื่องนี้ครับปีเตอร์เคนยอนครับอดีต ซี อี โอ ของยูไนเต็ดในยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็ยอมรับว่าสิ่งแรกที่แฟนๆจะคาดหวังจากอาร์โนคือการพายูไนเต็ดกลับไปคว้าแชมป์และก็อยู่ในจุดที่เคยอยู่ให้ได้ครับส่วนเรื่องการเงินก็ละเลยไม่ได้นะครับเพราะว่ายูไนเต็ดคือแบรนด์ระดับโลกครับแต่เคนยอนก็เชื่อว่านาริชาร์ดคงจะวางแผนไว้แล้วแหละกับการทำงานสไตล์ของตัวเองข้อดีของอาร์โนในมุมของเคนยอนคือว่าเป็นคนที่รับฟังคนครับอย่างแรกเลยเขายอมที่จะไม่มาบริหารเรื่องฟุตบอลเองทั้งที่ไม่ได้มีความรู้เฉพาะทางซึ่งเป็นความผิดพลาดในยุคของเอ็ดนะครับและอาร์โนก็ไม่น่าจะผิดซ้ำและเคนยอนก็เชื่อว่าอาร์โนจะยอมฟังเสียงของแฟนบอลแล้วแหละฉะนั้นการแต่งตั้งผู้จัดการทีมและทิศทางต่างๆที่จำเป็นเนี่ยแฟนๆทั่วโลกก็สามารถที่จะส่งเสียงตรงนี้ไปถึง ซี อี โอ คนใหม่ได้ครับแต่ว่าสิ่งที่พวกเราอุ่นใจได้เลยก็คือว่านาริชาร์ดหาเงินแล้วก็หาสปอนเซอร์เก่งมาก นี่ล่าสุดก็เพิ่งจะได้สปอนเซอร์อย่าง Extreme Networks ครับบริษัทที่ดูแลเรื่องอินเทอร์เน็ต คือผลงานมันชัดอยู่แล้วครับ ฉะนั้นก็แบ่งงบจากสปอนเซอร์มาซื้อนักเตะใหม่บ้างนะนาริชาร์ดขณะที่นักเตะยูไนเต็ดหลายคนเช่นแก๊งมาคัสแรดฟอร์ด เจสซี่ลินการ์ดกำลังฝึกซ้อมอยู่ที่ดูไบนะครับ แต่ว่าบรูโน่ เฟรนเดสของเราเนี่ยกำลังฝึกซ้อมอย่างหนักเหมือนกันอยู่ที่บ้านเกิดโปรตุเกสครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่นักเตะยูไนเต็ดต้องพยายามเรียกความฟิตกันให้เต็มถังนะฮะ เพราะว่าตารางแข่งในกุมภาพันธ์นี่มันโหดมากๆเลย มีแมตช์เดือนกุมภาให้เล่นกันถึง เจ็ด เกมครับ ไล่ตั้งแต่เกม เอฟ เอ คัพกับมิดเดิลสโบรในวันเสาร์ที่ ห้า ครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเกมพรีเมียร์ลีกกับวัตฟอร์ดในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก นี่ยังไม่รวมเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับแอตเลติโกมาดริดอีก สอง วันก่อนหน้านั้นด้วยนะครับ ฉะนั้นราฟรังนิกกับลูกทีมต้องจัดโปรแกรมซ้อมกันให้เหมาะนะครับ ไม่ให้มันหนักเกินไป และก็ไม่ให้มันเบาเกินไป เพื่อให้นักเตะทุกคนเนี่ยรักษาสภาพความฟิตเอาไว้ให้มันไม่เจ็บ แล้วก็สลับกันลงเล่นกันได้อย่างต่อเนื่องราบรื่นครับเหนื่อยเลยนะทุกคนช่วงนี้มันเป็นช่วงชี้เป็นชี้ตายของฤดูกาลเลยแหละ แฟนๆรอฉลอง trophy แล้วก็ลุ้นจบอันดับให้ดีที่สุดอยู่นะร็อบดาวสันผู้สื่อข่าว tier สามจาก เอส พี เอ็น ก็ระบุนะครับว่าราฟรังนิกวางแผนระยะยาวให้กับแอนโทนีอิลังกาปีกจอมขยันของเราไว้แล้วครับ หลังจากมีข้อเสนอยืมตัวมาจากหลายทีมนะครับแต่ว่าลุงราฟเนี่ยปฏิเสธทั้งหมดเลย และคาดหวังจะเห็นอีลังกาเนี่ยลงสนามอย่างต่อเนื่องในช่วงที่เหลือของฤดูกาลครับโดยก็จะไปลุ้นแย่งตำแหน่งกับพวกแรชฟอร์ด เจดอนซานโชแล้วก็รวมถึงการลงเล่นร่วมกับปอป็อกบา ซึ่งก็น่าจะฟิตกลับมาทันลงเล่นในเดือนกุมภาพันธ์ครับ อีลังกาเนี่ยกัปตันมาเวล ไบรอัน ร็อบสันก็ชมไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับ แล้วก็บอกว่า สาม เกมที่อีลังกาได้โอกาสเนี่ยแอนโทนีเล่นดีมากๆ ทั้งฟิตเลือกช็อตการเล่นได้อย่างกล้าหาญนะครับ แล้วก็มีความเร็วครับ สิ่งที่ยูไนเต็ดจะได้ประโยชน์จากการขึ้นมาโดดเด่นของอีลังกาก็คือมันจะทำให้มาคัสแรดฟอร์ดหรือเจดอนซานโชเนี่ยรู้สึกมีแรงกระตุ้น แล้วก็พร้อมที่จะคืนฟอร์มเก่งมาแย่งตำแหน่งตัวจริงให้ได้ครับ ฉะนั้นการแข่งขันแย่งตำแหน่งภายในทีมเนี่ยจะมีความเข้มข้นมากขึ้นในตำแหน่งตัวริมเส้นครับสถานการณ์ของดอนนี่ฟานเบกยังมีความคืบหน้าต่อเนื่องนะครับ รายงานจากเจมส์ดักเกอร์ทีหนึ่งเจ็ดเทเลกราฟก็ระบุว่าที่ตอนนี้ดอนนี่ยังไม่ได้ย้ายทีมเพราะว่านอกจากคริสตัลพาเลสแล้วเนี่ยยูไนเต็ดยังได้พูดคุยกับบาเลนเซียทีมจากสเปนด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ยูไนเต็ดต้องการคือค่าธรรมเนียมการยืมตัว และทีมคู่ค้าก็ต้องจ่ายค่าเหนื่อยกับฟานเดเบกทั้งหมดนะครับและเงื่อนไขที่ชัดเจนคือยูไนเต็ดจะไม่รับออปชั่นซื้อขาดครับเพราะต้องการเก็บดอนนี่ไว้ให้กุนซือคนใหม่ได้ใช้งานในฤดูกาลหน้า ส่วนดีลของเจสซี่ลินการ์ดยังไม่ล่มนะครับณตอนนี้ซึ่งดักเกอร์ก็เชื่อว่าดีลของเจสซี่ยังอยู่ในสถานะที่ยังกลับมาเจรจากันได้ แค่ต้องตกลงเงื่อนไขในดีลให้มันลงตัวครับ เพราะว่าตัวนักเตะก็อยากย้าย สโมสรก็ไม่ได้ขัด แต่ว่าสิ่งที่นิวคาสเซิลยื่นมาเนี่ยมันต้องลงตัวกับนักเตะและก็ทางยูไนเต็ดเท่านั้นดีลมันถึงจะจบได้ครับสำหรับดีลขาเข้านะครับสื่อต่างๆก็ยอมรับว่าตลาดหน้าหนาวนั้นโอกาสเกิดขึ้นมีไม่มากแล้วนะครับสโมสรกำลังมองไปถึงการเสริมทัพระยะยาวในช่วงซัมเมอร์เพื่อต้อนรับผู้จัดการทีมคนใหม่ครับกลุ่มนักเขียนทีมโต๊ะข่าวยูไนเต็ดของซามูเอล ลัคเฮิร์สผู้สื่อข่าว tier สามจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ก็มองว่าถ้ากองทัพปีศาจแดงเลือกเอริกเทนฮากเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ ตามที่แฟนๆหลายคนต้องการทางรังนิกเองก็ได้วาง สี่ สาม สาม ปูพื้นไว้แล้วนะครับ กับระบบที่มีมิดฟิลด์ตัวรับยืนต่ำคนเดียว และกลาง สอง คนที่คอยขึ้นเกมรุกด้านซ้ายและขวาครับ และเมื่อเทนฮากมาถึงนะครับผู้สื่อข่าวก็ระบุว่ามีโอกาสที่เทนฮากเนี่ยจะดึงมิดฟิลด์คู่ใจมาร่วมทีมด้วยในช่วงซัมเมอร์นั่นก็คือไรอันกราเวนเบิร์ชครับกองกลางสไตล์ box to box ที่จะมีอายุครบ ยี่สิบ ปี ในช่วงกลางปีที่จะมาถึงนี้นะฮะกราเวนเบิร์ชเนี่ยซึ่งเป็นดีกรีระดับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะฮะทำไปแล้ว สิบ ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์ให้กับ อาแจ็กซ์ครับจุดแข็งอีกจุดของกราเวนเบิร์ชคือการเล่นลูก set piece ซึ่งก็เป็นจุดอ่อนของสโมสรมานานในตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้ยูไนเต็ดยังไม่ได้ประตูจากลูกเตะมุมเลยแม้แต่ลูกเดียวครับ แม้ว่าตัวนักเตะจะไม่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกแต่ว่าการมาของเทนฮากเนี่ยทางผู้สื่อข่าวก็เชื่อว่าจะทำให้ตัวนักเตะเนี่ยปรับตัวได้ง่ายขึ้นครับส่วนกลางรับในช่วงซัมเมอร์ก็แน่นอนนะครับว่าเดคแลนไรซ์คือหนึ่งในรายชื่อหลักอยู่แล้ว แต่ว่าทีมข่าวของ Manchester Evening News ก็ยังระบุชื่อของออเรเลียงชัวเมนี่กองกลางจากโมนาโกไว้ด้วยนะครับ แม้ว่าจะไม่มีข่าวว่ายูไนเต็ดสนใจชัดเจน แต่เมื่อช่วงซัมเมอร์มาถึงชัดเจนนะครับว่ามันก็มีโอกาสพอสมควรที่โมนาโกเนี่ยจะปล่อยตัวนักเตะออกไปจากทีมครับ โดยมีทีมที่สนใจในตัวเขามากมายนะฮะยูไนเต็ดอารีนาครับนักวิเคราะห์ชื่อดังทำข้อมูลของชูอาเมนี่ได้น่าสนใจนะครับ ซึ่งเขาโดดเด่นในเรื่องของการทำลายเกมคู่ต่อสู้ทำให้ทีมกลับมาครองบอลได้ลูกกลางอากาศ และก็การ pressing ก็ดูเส้นสีแดงที่มันขึ้นไปสูงๆอะไรฮะซึ่งยูไนเต็ดกำลังขาดกองกลางแบบนี้ครับเราอาจจะลุ้นไรซ์เป็นเป้าหมายแรกก็จริงนะครับ แต่ว่าชูอาเมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจครับ ยังไงติดตามข่าวจัดเต็มต่อไปนะครับ ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ที่น่าจะร้อนแรงมากขึ้นไปกับดูบอลกับแนทนะครับ ผมฝากเจบังคลับ Open Chat นะครับ สังคมที่อบอุ่นที่น่ารักของแฟนปีศาจแดง ลิงก์อยู่ด้านล่าง กดไป add เข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online สี่ และ Ins มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา